มาแล้วครับรถธรรมดาที่สองศูนย์สองพิษณุโลกกรุงเทพหัวลำโพง เมื่อวานผมขออภัยนะครับที่ ที่ซึ่งผมก็ไม่ถ่ายรถ สี่ศูนย์แปด สองหนึ่ง และร้อยเก้า อ่าผมสั่งไม่ให้ถ่ายทุกคน คือแบบคนอื่นนะถ่ายได้หมดแต่ยกเว้นคือผมถ่ายได้ถูกไหมแต่ทำไมคืออาผมไม่ให้ถ่ายรถไฟอ่ะเป็นเพราะอะไรฮะสาเหตุนะฮะทุกคน ผมผมแบบเออแบบ หวังพึ่งก็หวังพึ่งอาก็ไม่ได้ทุกคน มีแบบมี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 ทุกคนน่ะหวังหวังพึ่งผมอะถ่ายได้แต่ว่าคือแบบอาดิทำไงอะช่วงนี้ก็มาด้วย อืม มาแล้ว ALSTHOM หัวเดิมนะครับสี่หนึ่งหนึ่งเก้า แต่ว่าที่จริงอะผมชอบถ่ายรถไฟทุกวันนะครับอ่า แม่วันดี
ที่สถานีบางนาที่นี่สถานีบางขุนนางขบวนสารทุกลงสถานีบางนาโปรดตรวจสอบดูสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาตกลงจากขบวนรถได้ถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถจอดที่เวียงชันชาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่สองศูนย์สอง
สบายดีไหมอยู่พิโลกอ่ะ
แต่รับส่งผู้โดยสารจากสถานีพิษณุโลกไปทางสถานี
สบายดีไหมอยู่พิโลกอ่ะ
กรุงเทพมีตั๋วใช้การโดยสารและเครื่องจัดที่นั่งภายในขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะขบวนนี้ว่าจากสถานีบางนาไปแล้วจะอยู่ส่งผู้โดยสารที่สถานีวังกลางชุมแสงสถานีคลองปรากฏเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
สบายดีไหมอยู่พิโลก อ๋อ ยังยัง